สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card ในหัวข้อ ถ้าคุณได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเทพนิยาย คุณจะเป็นตัวละครแบบไหนค่ะ ด้านหน้ามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม ใบ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือสิ่งของด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นช่อดอกกุหลาบนะคะ กองที่สองเป็นหัวใจสองดวง มีศรปักตรงกลาง กองที่สามเป็นสายรุ้งนะคะ ให้คุณเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบหนึ่งกอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใบแรกนะคะได้ Ace of Cups หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นผู้หญิงที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกำลังถืออ่างปลานะคะ คุณนะคะจะเป็นตัวละครนะคะที่มีความสุขอยู่เสมอๆนะคะ เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วก็มีออร่าด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ใบที่สองนะคะ ได้ Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะคะ ในรูปเป็นผู้หญิงที่ดูร่ำรวยนะคะ กำลังจิบชาชมวิวนะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ไม่ว่าตอนแรกจะเกิดมามั่งคั่งมั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะ หรือว่าตอนแรกเกิดมาไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยตั้งแต่แรกนะคะ แต่คุณนะคะจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีความพยายามที่จะนำพาตัวเองนะคะ มาสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยในที่สุดค่ะ ต่อมานะคะ ได้ The Hierophant นะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่ในรูปนะคะ เป็น King Solomon นะคะ กษัตริย์ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ มีภูมิปัญญาที่ดีนะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่มีความฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ รู้จักตั้งคำถาม รู้จักวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ และตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และคุณจะมีความรู้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการมีเวลาอยู่อย่างจำกัดนะคะ คุณรู้ว่าความสุขและความทุกข์นะคะ อยู่กับคนเราได้ไม่นานนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจะเข้าใจในเรื่องของการใช้เวลาให้อย่างคุ้มค่านะคะ ให้มีความสุขอย่างที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีความทุกข์นะคะ คุณก็สามารถอยู่ได้นะคะ อย่างสงบ เพราะรู้ว่าความทุกข์ก็อยู่กับคุณไม่นานเช่นเดียวกันนั่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ สิบหก Gifted นะคะ พรสวรรค์นะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะที่มีพรสวรรค์นะคะ มีความสามารถในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีพื้นที่ให้ตัวเองนั้นได้เรียนรู้ได้พัฒนาเติบโต รวมถึงมีความเข้มแข็งทั้งทางร่างกาย และก็จิตใจนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่ตอนแรกนะคะ อาจจะเกิดมาเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายเลยนะคะ แต่อาจจะต้องได้รับบททดสอบนะคะ ที่จะต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาครองบัลลังก์นะคะ ได้อย่างสง่างามนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นตัวละครที่ตอนแรกไม่ได้เกิดมาเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายนะคะ แต่คุณนั้นมีความสามารถนะคะ แล้วก็รู้จักพัฒนาตนเองนะคะ ซึ่งการที่คุณมีความพยายามและความสามารถนะคะ ก็ทำให้คุณนั้นสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเจ้าหญิงเจ้าชายหรือกษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองได้นะคะ ต่อมานะคะ ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ Flower Spirits นะคะ เป็นภูตนางฟ้าดอกไม้นะคะ Feel the magic art of the Fae รู้สึกถึงศิลปะมหัศจรรย์ของภูตนางฟ้านะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะ ที่มีความสามารถนะคะ หรือความสนใจในด้านของการดนตรี ศิลปะนะคะ จะสามารถเต้นรำได้ร้องเพลงได้นะคะ อ่า แล้วก็เป็นตัวละครที่ชอบในด้านการศิลปะนะคะ และก็เป็นตัวละครที่จะมีความผูกพันกับภูตนางฟ้าดอกไม้ด้วยนะคะ ก็ขอจบคำทำนายสนุกๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจ แนะนำติชมในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่เลือก สำหรับคนที่เลือกกองที่สองหรือว่าหัวใจสองดวงนะคะ มีลูกศรปักตรงกลางนะคะ ใบแรกนะคะ ได้ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะที่ตอนแรกนะคะก็ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยนะคะ แต่คุณจะเป็นตัวละครที่ใช้ความสามารถนะคะที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ มาพัฒนาต่อยอดนะคะ และก็สร้างผลสำเร็จเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวคุณเองได้ในท้ายที่สุดนะคะ เหมือนกับการที่จะได้ผลแอปเปิลสีทองนี้นะคะ ก็ต้องมีการลงทุนนะคะ ลงแรงนะคะ ในการปลูกต้นแอปเปิลบำรุงดูแลนะคะ จนมันออกผลเป็นสีทองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ได้ The Magician นะคะ ตัวละครของคุณนะคะ ในนี้จะเป็นภาพของ Pinocchio นะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่ตอนแรกเป็นเหมือนเด็กน้อยนะคะ ที่ยังไม่รู้ความนะคะ เหมือน Pinocchio นะคะ ที่ตอนแรกนะ ที่ตอนแรกนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ เป็นไม้แกะสลักเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย เขาก็ยังไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เขาก็เลยจะเป็นเด็กที่ ขี้เกียจนะคะ ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ เป็นเด็กที่โกหกนะคะ พูดว่าตัวเองเป็นเด็กดีต่อหน้านางฟ้านะคะ รวมถึงไม่มีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็ไม่มีความอดทนนะคะ เลยต้องได้รับบทเรียนต่างๆนะคะ ทำให้เขาเนี่ย ได้เรียนรู้นะคะ จากประสบการณ์ จากคำสอนของผู้อื่นนะคะ แล้วในท้ายที่สุดนั้นเขาก็ได้เติบโตขึ้นมานะคะ กลายเป็น เด็กผู้ชายตัวจริงนะคะ ที่มีความอดทน มีความพยายาม มีความกล้าหาญและเป็นคนซื่อสัตย์ไม่โกหกแล้วนะคะ และก็เนี่ยมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ ได้ King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะ ที่ได้ผ่านประสบการณ์นะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ จนเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ จากประสบการณ์ที่หล่อหลอมคุณขึ้นมา รวมถึงนะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะ ที่รู้จักควบคุมอารมณ์นะคะ จากที่ได้รับบทเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็รู้จักใช้ ความสามารถในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการที่จะทำแผนการต่างๆให้บรรลุเป้าหมายได้นะคะ รวมถึงคุณจะเป็นตัวละครที่เป็นที่รักนะคะ ของผู้อื่นนะคะ ดังในรูปนะคะ ที่ปาโลมาก็อยากจะอยู่ใกล้กับ กษัตริย์ถือถ้วยนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ สี่สิบสอง Curiosity นะคะ ความสนใจใคร่รู้นะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่ เหมือนตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นเด็กนะคะ ที่มี การสนใจใคร่รู้ในสิ่งต่างๆนะคะ ตั้งคำถามจากสิ่งต่างๆนะคะ มีความกล้าหาญนะคะ ที่จะออกไปผจญภัย ออกไปเรียนรู้นะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะได้รับประสบการณ์ดีหรือไม่ดีนะคะ คุณก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตนเองนะคะ ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณนะคะ เติบโตขึ้นนะคะ จากการเรียนรู้ที่รู้สึกสนุกสนานไปกับมันนะคะ เหมือนกับเด็กนะคะ ต่อมานะคะ ได้ graceful and strong นะคะ ความสง่างามและความเข้มแข็งนะคะ becoming your ideal กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ในรูปจะเป็น ฮาเลควิน กับคอลัมไบน์นะคะ ตัวละครในละครตลกของประเทศอังกฤษนะคะ โดยละครตลกเนี่ยก็จะมีนักเต้นนะคะ ออกมาเต้นรำนะคะ โดยไพ่ใบนี้สื่อถึงการที่นักเต้นสองคนนี้นะคะ ที่จะต้องออกมาแสดงเนี่ย ก็จะต้องมีการฝึกฝนนะคะ เพื่อความสง่างามและก็ความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ ในการแสดง ตัวละครสองคนนี้เป็นคู่รักกันนะคะ ที่พ่อแม่ของฝ่ายหญิง หรือว่าพ่อแม่ของคอลัมไบน์เนี่ย ไม่ชอบฝ่ายชายหรือว่าฮาเลควินนะคะ ก็เลยหาทางขัดขัดขวางนะคะ ซึ่งก็เป็นละครตลกนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณนะคะจะเป็นตัวละครที่ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะ เพื่อที่จะได้กลายเป็นตัวละครที่มีความสง่างาม แล้วก็เข้มแข็งเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ก็เหมือนดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ คือเรื่องราวของคุณของตัวละครคุณเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเด็กนะคะ ที่ยังไม่รู้ความนะคะ แล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์นะคะ ผ่านการเรียนรู้ผ่านการฝึกสอนนะคะ จากคนผู้คนต่างๆแวดล้อมจากประสบการณ์นะคะ ที่หล่อหลอมให้คุณนั้นก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นผู้นำความเข้มแข็งนะคะ การเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสง่างามนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในท้ายที่สุดจากการฝึกฝนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็ขอจบคำทำนายสนุกๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แนะนำติชมในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ เรามาต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ หรือว่าสายรุ้งนะคะ ใบแรกนะคะได้ Three of Swords นะคะ สามดาบนะคะ แสดงถึงความหัวใจที่ถูกดาบแทงเลยนะคะ สาม สามดาบเลยนะคะ คุณนะคะจะเป็นตัวละครที่น่าจะมีความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ หรือผ่านความเจ็บปวดเศร้าเสียใจในตอนแรกๆนะคะ ต่อมานะคะ ได้สามถ้วยนะคะ เป็นเหมือนกับการเฉลิมฉลองนะคะ การอยู่กับเพื่อนนะคะ ในรูปเป็นผู้หญิงสามคนนะคะ ที่เหมือนกับมีปาร์ตี้นะคะ ที่ริมชายหาดนะคะ คุณนะคะจะเป็นตัวละครที่จะต้องผ่านความเจ็บปวดก่อนนะคะ ถึงจะได้รับความสำเร็จนะคะ ความสุขในภายหลังนะคะ ต่อมานะคะ ได้ King of Swords เอ่อ Knight of Swords นะคะ พูดผิด อัศวินถือดาบนะคะ คุณจะเป็นตัวละครนะคะที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็มีความคิดไวนะคะ ทำไว แล้วก็ถ้ามีความมุ่งมั่นไปที่จุดหมายใดแล้วนะคะ คุณก็จะมุ่งไปที่จุดหมายนั้นโดยไม่มีการวอกแวกนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ สามสิบ Direction นะคะ เป้าหมายทิศทางนะคะ True Calling Life Path นะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่จะต้องมีการนะคะ ค้นหาเป้าหมายนะคะ ในชีวิตนะคะ เหมือนกับคุณถูกกำหนด คุณจะรู้สึกว่าคุณถูกกำหนดมานะคะ ให้ทำเป้าหมายบางอย่าง และตัวละครของคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องหาเป้าหมายนั้น เพื่อที่จะได้เล็งศรไปยังเป้าหมายนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ นั่นก็คือเป้าหมายชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ได้ Fairy of the Azaleas นะคะ ภูตนางฟ้าของดอกอะเซเลียนะคะ ดอกไม้นะคะ Being little can be a big thing การเป็นคนตัวเล็กๆก็สามารถที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ คุณจะเป็นตัวละครที่เหมือนกับผู้นางฟ้าน้อยน่ารักนะคะ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณนั้นเล็กนะคะ และไม่สามารถจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อ่า เป็นตัวละครที่รู้สึกว่าตัวเองเล็กเกินไป ไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับตัวละครที่มีร่างกายสูงใหญ่เช่นยักษ์ได้นะคะ คุณก็จะเลยจะเป็นตัวละครที่ตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นแล้วรู้สึกเสียใจนะคะ ว่า เอ่อ ทำไมเราตัวเล็กเรา เราไม่สามารถทำแบบคนตัวใหญ่ๆได้นะคะ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ หลังจากที่คุณได้สนทนากับผู้ อ่า ผู้อื่นนะคะ ได้ ได้ ได้มีการประสบพบเจอนะคะ แล้วก็ทบทวนนะคะ กับ อ่า สิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้นะคะ เช่นนะคะ ถ้าคุณเป็นนางฟ้าตัวน้อยเนี่ย คุณสามารถจะกระโดดเล่นกับตั๊กแตนได้ คุณสามารถจะดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ได้นะคะ คุณก็สามารถนั่งบนภูเขาดอกไม้ดอกอาเซเลียได้นะคะ ในขณะที่ยักษ์ตัวใหญ่ๆนั้นไม่สามารถทำได้นะคะ หลังจากที่คุณได้มีการสนทนากับผู้รู้นะคะ ใน ในเรื่องของ Fairy of Azalea เนี่ยก็คือได้สนทนากับคุณแม่นะคะ ก็ได้เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะ ตัวละครของคุณนั้นก็ มี พรสวรรค์มีความสามารถนะคะที่ผู้อื่นหรือว่าคนตัวใหญ่ๆก็ไม่สามารถทำแบบคุณได้นั่นเองนะคะ และคุณก็มีข้อดีของคุณนะคะ คนอื่นก็มีข้อดีของตนเองเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะในท้ายที่สุดแล้ว คุณก็จะเหมือนมีความเข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้ว คุณนั้นก็มีความสุขดีนะคะ และคุณก็สามารถ เป็นตัวละครที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นตัวละครตัวเล็กๆนะคะ แต่คุณก็ มีความสามารถที่ไม่เหมือนใคร มีสิ่งพิเศษที่ไม่เหมือนใครนั่นเองนะคะ จึงในท้ายที่สุดแล้วคุณก็ มีความสุขนะคะ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองนะคะ ในสิ่งที่คุณมีคุณเป็นต่อยอดนะคะ จนกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ค้นพบเป้าหมายในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ก็ขอจบคำทำนายสนุกๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ แนะนำติชมในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ